15หอบที่2ในโปรเจกต์ปันพอตจาก500ไปสู่2000ใน3มือตอนนี้คอยอยู่ที่หน้ากระดานเทศของ b บียร์เทรดอยู่ในหน้ากราฟของกาบดอสคอยหอบนี้ก็เป็นหอบที่2ของมือที่15ซึ่งในหอบที่หนึ่งคอยเก็บไปได้ตามเป้าออกไป3เดอร์วินลวดเลยเดี๋ยวมาหอบที่2มาเบื้องกันว่าคอยจะสามารถปัดรูปเป้าได้หรือบอ่ออเดอร์แรกจัดไปที่ออเดอร์ เซลหรือว่าออเดอร์ขายไปก่อนตอนนี้แนวโน้มกําลังเป็นแนวโน้มของขาลงอยู่เบิ่งกันว่าออเดอร์แรกจะวินให้ได้หรือบอตอนนี้แนวโน้มกําลังเป็นขาลงอยู่ออเดอร์แรกลงมาได้บอลุกโอเคลงมาแล้วโอ้แหงขายค่อนข้างว่าลงมาแหงเลยโอเคลงเงาๆแบบนี้วินงามๆเลยสำหรับออเดอร์แรกของหอบที่สอง หนึ่งสวยงาออเดอร์ถือว่าออเดอร์แรกเอาวินไปมาออเดอร์ที่สองเมื่อวินแล้วจะเดินหยุดที่สิบเหรียญคือเก่าเดี๋ยวไม้นี้จะเกี่ยมเกี่ยมออเดอร์เซลเลยโอเคไม้นี้ค่อยจะจัดไปที่ออเดอร์เซลอีกหอบหนึ่งโอ้เนนะ็ตซ่าเนาะเกือบกดบอกออเดอร์ order ที่สองของหอบที่สองในมือที่สิบห้า มาเบิ่งกันว่าออเดอร์นี้จะลงมาปิดเป็นออเดอร์เซลได้หรือบ่อหอดเสน์หน่อยเดียวเท่านั้นเนาะอมิลหนึ่งขยับอีกหอบหนึ่งกะหอดละว่าเป็นอย่างเนาะไม่นิพาดค่อยจะคุณเงินมาเปลี่ยนสิบห้าโอมีโอกาสกลับตัวขึ้นไปแล้วเดี๋ยวมาเบิ่งมานี้โอ้ขึ้นยาวแท่ไม่นี้ค่อยจะจัดไปที่ออเดอร์เซลอีกหอบหนึ่งเดี๋ยวจะจัดไปที่ออเดอร์เซลอีกหอบหนึ่ง ก็คิดว่าน่าจะขึ้นมาสองสามแท่งนี้แล้วก็จะลงไปต่อเพราขึ้นมาตาฐานแล้วฐานแนวฮับก่อนนั้นนั่นโอ้โหวาขึ้นไปสูงแทะลงมาได้บอลงมาได้บอดันลงมาลูกดันลงมาดันลงมาโอ้แหงซื้อเข้ามาหลหลเนาะ ออเดอร์ที่สองถือว่าพลาดไปอน,นี้พลาดมาแล้วสองอเดอร์มาออเดอร์นี้จะคูณเงินมาเป็นสามสิบเดลืยโอกาสในการคูณเงินสองออเดอร์กว่าโอกาสในการคูณเงินเขามีสี่ไหมอันพลาดสี่ไม่ติดก็จะได้หยุดมาออเดอร์ที่สามของการคูณเงินโอเคมานี้จัดไปี่ออเดอร์เซลอีกรอบหนึ่งยังบ่งยอม ตอนนี้มีแฮงขายเข้ามาแล้วลงมาได้บอลูกลงมาได้บอลแทงนี้ขอลงมายาวๆได้บอลโอ้ยเยี่งซันลูกเยี่ยงซันดันลงก้อนดันลงก้อนบอยาคุณกันไหมทีซีกดโถขึ้นสูงแนยดันลงมาลูกดันลงมาดันลงมาลงมาอีกลงมาอีกลงมาอีกอีกหน่อยนึงในเดียวลูกในเดียวโอ้บ่ถึง ไล้ชิฮหอดแล้วดีคืนอ้าวพาสไม่ติดเลยทุกคนตอนนี้ลบสิบเจ็ดเดือโอกาสอีกครั้งเดียวถ้าไม่มีพลาดก็คือว่าจะได้หยุดทาวินก็จะได้ไปต่อมาออเดอร์นี้เลยมาออเดอร์นี้ค่อยจะจัดไปที่ออเดอร์เซลล์อีกหอบหนึ่งถ้าว่าออเดอร์นี้บ่ลงให้ก็ถือว่าค่อยก็จะได้หยุดคือว่าเสียตามเป้าถ้าว่าออเดอร์นี้ลงให้ก็จะได้ไปต่อ โอ้ขึ้นไปซ้ำโอ้ขึ้นสูงแท้อืมจีได้สตอปลอตเสมอนี่ลงมาลูกได้บอลงมาก่อนได้บอขอไม้นี้ไม่เดียวลงมาลูกลงมาอีกลงมาอีกโอ้ยน้อยเดียวลงมาดันล,ลงมาดันล,ลงมา,งมาสามสองหนึ่งสวยงามอ๋อเกือบตัว,วไม้ทีซีในการคุณเงินวินมา ตอนนี้มีกำไรอยู่ที่44.7ี่ายังเหลืออีกห้าเลียญเดีย๋ยวจะไปอีกไม่นึงถ้าว่าไม่มีวินก็จะได้หยุดถ้าว่าผลาดก็ด้คุณเงินอีกมาที่ออเดอร์นี้เลยมายัางมัดออเดอร์เซลล์คือเกาเนาะไม่นี้จัดไปที่ออเดอร์เซลล์อีกรอบนึงขายย่างเดียวแนวโน้มมันเป็นแนวโน้มขาลงขายย่างเดียวเลยขอออเดอร์นี้ออเดอร์เดียวพอถ้าว่าออเดอร์นี้ลงมาปิดขายให้ ได้ก็ถือว่าค่อยจับบรรลุเป้าเลยลงมาก่อนลูกลงมาก่อนโอ้ยอย่าฟาวขึ้นอย่าฟาวขึ้นลงมาก่อนโอ้ขึ้นไปซ้ำดันลงมาได้บอลงมาก่อนได้บอลงมาก่อนได้บลุกโอ,ออเดอร์นี้ลงมาปิดเป็นออเดอร์เซลล์อีกหอบหนึ่งสองออเดอร์เลยอ่าหกกดสองออเดอร์บอลงบวกกดปุ๊บลงป้าบเลยโอ้ตลาดเห็ดเห็ดเห่าแล้ว รา็ิคอยแล้วกดคิดว่าน่าจะเป็นตามแผนที่คอยได้วางไว้แล้วมันขึ้นมาสร้างโลใหม่แล้วแล้วมันก็จะลงมาสร้างแต่มันขึ้นมาสร้างไฮใหม่แล้วมันก็จะลงมาสร้างโลใหม่ลงมางามงามลูกลงมางามงาม,งามสั้นแหละลงเงาเงลงเงาเงโอเคสวยงามลงแล้วนิ่งๆเดอ้ออย่าขึ้นเดออย่าขึ้นอย่าขึ้น นิ่งๆไว้นิ่ง,ง,งไว้โอเคลงแบบนี้หายห่วงวินงามๆเอาเดี๋ยวนี้รอไม่มั่นใจก็ได้ไม่มั่นใจได้แท้สองหนึ่งสวยงา,ยยามเดี๋ยวมาเบิ่งกำไรก่อนโอเคตอนนี้ค่อยกำไรอยู่ที่48.25ยังเหลืออีกเหรียญปลายเนาะถือว่าค่อยจะยุดก่อนเพราะว่าอีกเหรียญปลายค่อยจะบวบบืนไปต่อเนาะเพราะว่าขั้นบืนไปต่อน,นี้มีโอกาสที่จะพลาด เพราะว่าเมื่อกี้นี่เขาบได้ฮอบหนึ่งเนาะเกือบปด้สต็อปลอดแล้วแต่ว่าฮอบที่สองในมื้อที่สิบห้านี่โอ้ออกออเดอร์ไปหลายอัตราสนะนีหน้อยแหงออกก็เดือไปทั้งหมดอยู่ที่สองสี่หกแปดออเดอร์วินสามออเดอร์เท่านั้นพลาดถ,ถึงห้าออเดอร์ถือว่าวินเลดนี่ตาแหง้งก็สู้ตอนเซาฮอบที่หนึ่งฮอบที่หนึ่งค่อยวินลวดเลยสามออเดอร์ถือว่าเมื่อน,นี้ออออเดอร์ไปทั้งหมดอยู่ที่11ออเดอร์วินเพียง6ออเดอร์พลาดห้า ราวเฮาวินตอนเซาสามอเดอร์อร,ดรวดเลยแล้วก็ออกกเดอร์ไปออเดอร์เซลล์ทั้งนั้นเลยในกราฟของดอสคอยโอเคเดี๋ยวไปป้อนกำไรก่อน48.25อีกน้อยเดียวเนาอพหามือที่10ซี่ก็ได้เท่ากันเลยมือที่10ซี่ก็ได้48.25มือที่ิห้าก็ได้48.25ว่าเป็นยังพอบางมือเฮาก็เก็บเกินเป้า โอเคสุดท้ายท,ทุกๆการลงทึนมีความเสี่ยงผู้ใดที่ยอมรับความเสี่ยงบได้ขอรห้บ่แนะนําให้เข้ามาในวงการนี้เพราะว่าความเสี่ยงมันสูงแหง่งผู้ใดที่ยอมรับความเสี่ยงได้อยากเข้ามาศึกษาเยนรูแต่บู้ว่าจะเริ่มต้นจากหยังสามารถเข้ามาปรึกษาเล็กเปลี่ยนความหูกันได้สาหรับิปมีไปบ๊าย